มาครับ มื้อนี้สิพามากินมะม่วงครับ เดี๋ยวได้ห้อยหอมกันครับ หอมแดงครับใส่ลงไปครับ พอก่อน อืม คนก่อนพี่น้อง อืม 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 เทข้ามมันครับ เพื่อ อืม อีกก็ข้ามมาสุดแบบ หอมใส่เข้าไปครับ อืม อยากแซ่บพี่
ยามใดมึงสิว่างยามใดสิว่างแม่ถ่าคุยอยู่นี่แหม่
กำลังแซ่บอยู่เนาะ
นี่แหม่
เอ้า ลืมเลยตัวนี้